อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เขียนมาหา จะเป็นคนอ้วนอยากผอมนะฮะ แต่ก็มีเหมือนกันนะคนไข้ของผมเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนผอมอยากอ้วนอ่า อ่า อันที่หนึ่ง ผมแนะนำว่าให้ไปเริ่มต้นที่ คลินิกหมอก่อน ตรวจตรวจตรวจหาโรค ที่เป็นเหตุให้น้ำหนักลดโดยไม่ได้ตั้งใจก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นโรค สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยเช่น มะเร็งนะ โรคมะเร็งจะทำให้น้ำหนักเราลดโดยไม่ได้ตั้งใจ โรคของต่อมไทรอยด์ โรคความผิดปกติของการดูดซึมอาหาร โรคความผิดปกติของทางเดินอาหารเช่นฟันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะท้องเสียเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย ไปหาหมอก่อนนะคนอ้วนอยากผอมนะเพื่อจะเขาเรียกว่า วินิจฉัยเอาโรค พวกนี้ ออกไปก่อนนะฮะ อันที่สองก็มาดูจิตใจของตัวเองนะ เพราะว่าสาเหตุของการผอมเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเกิดจากปัญหาทางด้านจิตใจนะถ้าเป็นถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแน่นอนจะต้องสัมพันธ์กับการที่น้ำหนักลดเสมอ นะ บางทีไม่ถึงขั้นซึมเศร้า แต่มีความกังวลอะไรมากกว่าปกติก็เป็นให้เหตุให้น้ำหนักลดได้นะก็ไปดูตรงนี้นะ หมายถึงดูตัวเองถ้าจำเป็นก็ ไปหาจิตแพทย์นะฮะ อันที่สามก็ค่อยมาจัดการเรื่องอาหารนะ ด้านที่หนึ่งก็คือดูระบบการเข้าออกของอาหารก่อน มันมีอาหารเข้าไปพอหรือเปล่า ถ้าเข้าไปไม่พอทำไมถึงไม่พอมัวแต่ทำงานไม่เป็นอันกิน <laughs> อันนี้ก็เป็นเหตุให้ผอมได้ อย่างที่บอกฟันไม่ดี เคี้ยวไม่สนุกเลยไม่อยากกินอันนี้คือเข้าไปไม่พอ หรือเข้าไปแล้วมันออกไปเร็วเกินไปนะเข้าไปปุ๊บไม่กี่ชั่วโมงก็ออกแล้วคือท้องเสียเรื้อรังอันนี้ก็เป็นเหตุให้อาหารไม่พอ ประเด็นที่สองในแง่ของอาหารนะ จะกินอะไรนะฮะอันนี้มันมักจะเป็นที่เข้าใจผิดนะฮะ คนผอมนึกว่าตัวเองไม่มีโปรตีนก็พยายามจะไปกิน โปรตีนนะ ความจริงการผอมเนี่ยเกิดจากการที่แคลอรี่ไม่พอนะแคลอรี่ ไม่พอ พอแคลอรี่ไม่พอร่างกายก็ต้องปรับตัว เอาอาหารที่มีคุณภาพสูงอย่างอื่น มาเผาผลาญแทนอาหารให้แคลอรี่ นั่นก็คือกล้ามเนื้อโปรตีนในกล้ามเนื้อก็จะถูกลากออกมาเผาผลาญเป็นแคลอรี่เพราะแคลอรี่มันไม่พอใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นอาหารของคนผอมจะต้อง ให้มีแคลอรี่มากพอ ทำยังไงถึงจะได้แคลอรี่มากพอ ให้กินทุกอย่างที่ขวางหน้า อืม เนี่ยเป็นหลักที่ใช้ได้เลยนะฮะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า อย่าไปสนใจเรื่องเล็กเรื่องน้อยประเด็นปลีกย่อยนะฮะ จี เอ็ม โอ ผงชูรส เป็นเจ เป็นมังไม่จะไปสนใจฮะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะ หลักการกินสำหรับคนผอมนะฮะ อันที่สี่ก็คือ การออกกำลังกายนะครับ มันมักจะเป็นที่เข้าใจผิดเหมือนกันนะว่า อ่า คนผอมออกกำลังกาย เอ๊ะทำไมไปวิ่งจ็อกกิ้งทุกวันแล้วยิ่งผอมลง คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิก หมายถึงว่าการเคลื่อนไหวตัวเอง เยอะๆ จนเหนื่อยหอบแฮกๆ ร้องเพลงไม่ได้นี่เขาเรียกแอโรบิก ถ้าได้แค่อาหารแคลอรี่ไม่พอการออกกำลังกายแบบแอโรบิกจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะ วงการแพทย์รู้ดีในหมู่ของพวกนักวิ่งมาราธอน เพราะพวกนักวิ่งมาราธอนเนี่ย มีจำนวนหนึ่งจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อของตัวเอง คือผอมลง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  ก็ไม่ใช่ว่าจะผอมลงแบบแข็งแกร่งอะไรนะ กล้ามเนื้อก็ลดเล็กลงไปด้วยนะ ทั้งๆที่วิ่งมาราธอนทุกวัน เพราะว่าอาหารให้แคลอรี่ไม่พอ เพราะฉะนั้น ด้านหนึ่งกินอาหารที่ให้แคลอรี่ให้พอ อีกด้านหนึ่งก็มีงานวิจัยเปรียบเทียบนะฮะ ว่าการรูปแบบของการออกกำลังกายที่จะเพิ่มดัชนีมวลกายเนี่ยคือการเล่นกล้ามนะ เล่นกล้าม เพราะฉะนั้น คนที่ผอมเป็นปลาเค็มอยากจะมีน้ำหนักมีน้ำมีนวลก็ต้องเล่นกล้ามนะ รู้สึกว่าใหม่ๆดูตลกก็อย่าให้ใครรู้ใครเห็นสิ <laughs> เพราะว่าเราผอมเป็นปลาเค็มมายกดัมเบลคนก็เห็นก็จะหัวเราะเยาะไม่เป็นไรทำในห้องนอนหรือในห้องน้ำของตัวเองนะ แต่ว่าการเล่นกล้ามในขณะที่มีอาหารให้แคลอรี่เพียงพอเนี่ย จะทำให้ดัชนีมวลกายเพิ่มขึ้นอันนี้ของแน่นะฮะ ให้ทำตามที่ว่านะฮะ โอเคนะฮะอ้าว